สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเยาวลักษณ์แสงเทียน ครูโรงเรียนวัดมังคลาราม วันนี้จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กิจกรรม แนวทางการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ด้านคุณธรรมจริยธรรมในสถานศึกษาค่ะ โรงเรียนวัดมังคลาราม ได้ดำเนินกิจกรรมด้านคุณธรรมจริยธรรมในสถานศึกษา โดยการทำกิจกรรมตามโครงการ นั่นแสดงว่าในสถานศึกษาของแต่ละสถานศึกษานั้นจะต้องมีโครงการโรงเรียนคุณธรรม หรือโครงการที่มีความสอดคล้องกับคุณธรรมจริยธรรมในสถานศึกษานะคะ กิจกรรมแรกได้แก่กิจกรรมวันสำคัญของชาติศาสนาและประเพณีไทย 1. กิจกรรมวันวิสาขบูชา 2. กิจกรรมวันอาสาฬหบูชา 3. กิจกรรมวันเข้าพรรษา 4. กิจกรรมวันมาฆบูชา แนวปฏิบัติกิจกรรมได้แก่ 1. จัดป้ายนิเทศให้ความรู้แก่นักเรียนในเรื่องของวันสำคัญต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหน้าห้องสมุด หรือหน้าช่วงชั้นทุกระดับชั้น 2 ก็คือนักเรียนจะทำกิจกรรมบูรณาการในรายวิชาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสังคมศึกษาหน้าที่พลเมือง ภาษาไทย การงานอาชีพ หรือวิชาภาษาอังกฤษนะคะ 3 ก็คือมีกิจกรรมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง 4 ก็จะร่วมกิจกรรมแห่เทียนพรรษาตามระดับช่วงชั้นในช่วงเวลาในส่วนของโรงเรียนวัดมังคลาราม ก็จะจัดกิจกรรมแห่เทียนพรรษาในช่วงเช้าค่ะ และหากทางโรงเรียนไม่ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมในวันนั้น ซึ่งตรงกับวันหยุดนะคะ โรงเรียนก็สามารถที่จะมอบหมายให้นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาได้โดยให้นักเรียนเนี่ยไปร่วมกิจกรรมกับผู้ปกครอง แล้วก็ผู้รับผิดชอบก็สามารถที่จะสร้างกลุ่มเครือข่ายของผู้ปกครองในระดับช่วงชั้นนั้นนะคะ เพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยส่งภาพมาให้เราดูว่านักเรียนได้ปฏิบัติกิจกรรมหรือไม่อย่างไรนะคะ ส่วนนักเรียนที่ได้ปฏิบัติกิจกรรมนะคะ เขาก็จะได้รับเกียรติบัตรนะคะ เป็นการเข้าร่วมสืบสานวัฒนธรรม วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเนี่ยเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับเขานะคะ เราเนี่ยไม่ได้บังคับนะคะว่าใครจะต้องเข้าทุกคนหรือ 100% แต่ถ้าเรามีแรงบันดาลใจให้เขามอบเป็นเกียรติบัตรให้เขาจาก1คนก็จะเป็น2คน เอ๊ะคนนี้ได้ คนนู้นได้เกียรติบัตรมานะคะ เขาก็จะมีแรงกระตุ้นบันดาลใจผู้ปกครองก็จะเห็นว่าลูกคนนั้นได้ ลูกคนนี้ได้นะคะ เขาก็จะมีความกระตุ้นในครอบครัวของเขาเองโดยอัตโนมัติเลยค่ะ กิจกรรมถัดมาก็คือกิจกรรมวันนี้วันพระ ซึ่งทางโรงเรียนวัดมังคลารามนะคะ ได้มีการจัดกิจกรรมวันนี้วันพระ โดยการทางผู้จัดทำเนี่ยจะมีการทำบันทึกข้อความถึงท่านผู้อำนวยการโรงเรียนหัวหน้าฝ่ายงานนะคะ เพื่อที่จะขออนุญาตนำนักเรียนไปทำบุญในวันธรรมสวนะ ทุกระดับชั้นจะได้เข้าร่วมกิจกรรมนี้นะคะ หากระดับชั้นไหน ตรงกับวันพระแล้วติดกิจกรรม หรือว่าไม่ได้เข้าร่วมนะคะ ก็จะมีการหมุนเวียนไปจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 แล้วก็ ระดับชั้นนั้นนะคะ ก็จะไปร่วมกิจกรรมอีกครั้งเพื่อสืบสานวัฒนธรรมของ โรงเรียนของเรานะคะ ให้เป็นเอกลักษณ์หนึ่งเดียวในเรื่องของโรงเรียนวิถีพุทธนะคะ การจัดกิจกรรมวันพระนะคะ ก็จะให้นักเรียนและคุณครูผู้รับผิดชอบค่ะนำปิ่นโตไปวัดในวันพระนะคะ ก็จะมีการหมุนเวียน กันไปนะคะ ครูนักเรียนบุคลากรนะคะ รวมถึงผู้บริหารโรงเรียนนะคะ ก็จะสวมใส่ชุดสีขาว หรือว่าทางโรงเรียนวัดมังคลารามนะคะ ก็จะมีชุดวันพระของโรงเรียน ซึ่งเป็นชุดวันพระที่เป็นเอกลักษณ์ของโรงเรียนอยู่แล้วนะคะ ซึ่งนักเรียนก็ได้ทราบว่าเมื่อถึงวันพระนะคะ ก็จะมีการใส่ชุดสีขาวที่เป็นชุดวันพระมานะคะ ยกเว้นกรณีที่วันพระนั้นตรงกับวันพฤหัสนะคะ วันพฤหัสเราก็จะเรียนลูกเสือเนตรนารีนะคะ ก็จะอนุโลมไม่ใส่ชุดวันพระนะคะ ก็จะใส่ชุดลูกเสือเนตรนารีมาเพื่อเป็นการจัดกิจกรรมการเรียนรู้พัฒนาผู้เรียนในส่วนของลูกเสือเนตรนารี แต่ถามว่าในวันพฤหัสนั้นนักเรียนได้ไป วัดไหมนะคะ ก็จะมีการไปวัดปกติ เพียงแต่การแต่งกายในวันพฤหัสเราจะไม่ ใส่ชุดสีขาว เราจะใส่เป็นชุดลูกเสือเนตรนารีเพื่อปฏิบัติกิจกรรมลูกเสือเนตรนารีนะคะ แล้วก็ในส่วนของคุณครูนะคะ ในส่วนของคุณครูของในโรงเรียนวัดมังคลาราม ถ้าตรงกับวันจันทร์นะคะ บุคลากรนะคะทางการศึกษาเนี่ยเราจะใส่ชุดสีขาว ถ้าตรงกับวันพระนะคะ แต่ในส่วนของข้าราชการครูนะคะ ถ้าเกิดตรงกับวันจันทร์เราก็จะคุณครูนะคะ ท่านก็จะใส่ชุดกากีนะคะ กิจกรรมถัดไปนะคะก็คือกิจกรรมคุณธรรม คุณลักษณะและค่านิยมที่ดีนะคะ 1 ก็คือกิจกรรมค่ายยุวชนคนคุณธรรมนะคะ ทางโรงเรียนวัดมังคลารามนะคะ ก็นิมนต์พระสอนศีลธรรมนะคะมา ร่วมจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับนักเรียนปลูกฝังจิตสำนึกนะคะ แล้วก็ ร่วมกัน คิดปฏิบัตินะคะถึง หลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา และก็การแสดงออกในทางที่ถูกต้องนะคะ พระอาจารย์ที่ทางโรงเรียนวัดมังคลารามได้นิมนต์ท่านมาก็เป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดหน้าวัดพระมหาธาตุนะคะ ในเมืองนครศรีธรรมราชนะคะ กิจกรรมที่2ค่ะเป็นกิจกรรมของคุณธรรมนำสู่การสอนในชั้นเรียนนะคะ ซึ่งอันดับแรกนะคะก็จะมีการจัดอบรมให้กับคุณครู ผู้สอนนะคะ หรือว่าเน้นคุณครูประจำชั้นนะคะ ในแต่ละระดับชั้นนะคะก็จะเข้าร่วมอบรมกับผู้รับผิดชอบโครงการนะคะ ในเรื่องของ การเขียนโครงงานคุณธรรมใน การแก้ปัญหาในชั้นเรียนของตัวเองนะคะ เช่น โครงงานคุณธรรมในแต่ละ กลุ่มนะคะเนี่ยนักเรียนในชั้นเรียนนี้มีปัญหาเรื่องอะไรและต้องการแก้อย่างไรนะคะ คุณครูทางด้านฝั่งซ้ายมือนะคะ ก็มีระดมความคิดกันว่ากลุ่มที่ 1 ก็คือเด็กดีมีเงินออมนะคะ ก็จะมีสาเหตุมาจากอะไรเจอปัญหาอะไรบ้าง และใช้คุณธรรมอะไรที่มาบูรณาการการแก้ปัญหา แล้วก็มีเป้าหมายอะไร มีวิธีการแก้อย่างไรนะคะ ในกลุ่มที่ 2 ก็จะเป็นในเรื่องของครอบครัวต้านภัยยาเสพติด อันนี้ก็จะเน้นในส่วนของพี่ระดับชั้นมัธยมเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบนี้ได้นะคะ ก็ ลงสู่ชั้นเรียนนะคะ ก็จะ ทางผู้รับผิดชอบนะคะ ก็จะจัดกิจกรรมโดยการแบ่งนะคะให้คุณครูแต่ละระดับชั้นนะคะ ก็ได้บอกชื่อโครงงานในแต่ละชั้นเรียนของตนเองนะคะ มากับทางฝ่ายโดยทางฝ่ายผู้รับผิดชอบเนี่ยก็จะแบ่งคุณธรรมไว้ทั้งหมด 6 คุณธรรม ซึ่งให้สอดคล้องกับคุณธรรมของสบถใช่ไหมคะ ก็จะเป็น 1 ก็คือ ความพอเพียง 2 ความกตัญญู 3 ความซื่อสัตย์สุจริต 4 ความรับผิดชอบ 5 อุดมการณ์คุณธรรม แล้วก็ 6 เกี่ยวกับอัตลักษณ์นะคะคุณธรรมอัตลักษณ์ค่ะอาจจะเป็น เช่นของเรียนวัดมังคารามก็จะเป็นมีวินัยมีจิตสาธารณะนะคะ ก็แบ่งได้เป็นข้อที่1เนี่ยชื่อโครงงานเนาะก็จะเป็นการเก็บออมถนอมใช้นะคะ ก็มีผู้รับผิดชอบก็จะเป็นนักเรียนชั้นป 2/2 ก็แสดงว่านักเรียนชั้นป 2/2 เนี่ยทำเรื่องนี้แล้วก็สอดคล้องกับคุณธรรมในข้อที่1นะคะในเรื่องของความพอเพียงนะคะ ต่อมาก็เช่นผู้สวยรวยเสน่ห์นะคะ ก็คือในเรื่องของคุณธรรมด้านที่2นะคะ ก็เกี่ยวกับความกตัญญูเป็นของป .5 อย่างเงี้ยค่ะ ความซื่อสัตย์สุจริตนะคะ เป็นของพี่ม.1 นะคะ ความรับผิดชอบรองเท้าของหนู หนูดูหนูเก็บอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ก็จะเป็นคุณธรรมที่สอดคล้องกับความรับผิดชอบนะคะของแต่ละระดับชั้น หรือทั้งโรงเรียนเนี่ยอาจจะอยู่ในคุณธรรมสัก1ข้อ2ข้ออันนี้ก็ได้นะคะ เอาสิ่งที่เกิดขึ้นจริงที่เราทำจริง ๆ แล้วที่ในห้องเรียนของเราเนี่ยได้นำมาประยุกต์ใช้จริง ๆนะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องครบทั้ง6คุณธรรมนะคะ กิจกรรมถัดไปค่ะเป็นกิจกรรมสานสัมพันธ์สายใยรักนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่นอกจากเราจัดการเรียนรู้กันในระดับชั้นเรียนแล้วนะคะ กับคุณครูของเราแล้วนะคะ ก็จะมีความสัมพันธ์ที่เชื่อมโยงไปจนถึงผู้ปกครอง ที่บ้านของเรานะคะ ที่มีส่วนร่วมในช่วยในเรื่องของการขัดเกลาเกี่ยวกับคุณธรรม และให้แสดงออกมาซึ่งจริยธรรมกับลูกกับหลานของนักเรียนนะคะ อันนี้ยกตัวอย่างของครอบครัวของชั้นเรียน ป.2 นะคะ แล้วก็ป.3/2 นะคะ ให้ดูคร่าวๆในหนึ่งของแบบฟอร์มนี้นะคะ ก็จะเป็นครอบครัวคุณธรรมของชั้นป.2 ซึ่งประกอบไปด้วยหัวหน้าครอบครัวคือใคร หัวหน้าครอบครัวก็คือคุณครูประจำชั้นหรือคุณครูที่ปรึกษานะคะ ก็จะมีกรอบมา แล้วก็มีสมาชิกของครอบครัว ก็แสดงว่าในห้องเรียนสมาชิกก็คือนักเรียนที่อยู่ในห้องเรียนในความปกครองของคุณครูชั้นป.2 อะค่ะ มีใครบ้างก็จะเป็นกรอบมาว่าเด็กคนนี้อยู่ในครอบครัวของห้องป.2/2 นะ ครอบครัวป.2/2 มีหัวหน้าครอบครัวก็คือ คุณครูนันทิราสกาวันอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ในหนึ่งภาคเรียนน่ะนักเรียนทำอะไรบ้างหรือ1สัปดาห์เนี่ยนักเรียนได้ทำความดีอะไรบ้างที่สอดคล้องกับคุณธรรมทั้ง6ประการเมื่อสักครู่นะคะในเรื่องของความพอเพียงก็ได้ ในเรื่องของ มีวินัย มีความรับผิดชอบ มีความซื่อสัตย์มีความกตัญญูนักเรียนได้ทำอะไรบ้าง นักเรียนก็สะท้อนออกมานะคะจากที่บ้านนะคะ สะท้อนออกมาโดยส่งภาพให้คุณครูได้เห็นผ่านกลุ่มไลน์เครือข่ายผู้ปกครองนะคะของแต่ละระดับชั้นนั้น แล้วคุณครูในระดับชั้นนั้นนะคะก็นำภาพของนักเรียนนะคะมา ลงในกรอบในรูปเล่มเพื่อที่จะได้ให้เห็นว่ามันเป็นรูปของรูปธรรมนะคะจากที่เราแบบเล่ามานักเรียนมาเล่าเราฟังหนูช่วยคุณแม่ล้างจานช่วยคุณพ่อซักผ้าช่วย หนูออมเงินทุกวันกลับถึงบ้านหนูหยอดกระปุกนะคะก็ เป็นลักษณะแบบนั้นก็คือนักเรียนมาเล่าสู่กันฟัง แต่ว่าถ้านักเรียนส่งภาพมาให้เราเราก็จะเห็นเลยว่าเขาเนี่ยได้ทำเราก็จะเก็บภาพเหล่านั้นแต่ละชั้นเรียนนะคะมาใส่ไว้ในอัลบั้มของเรา ของครอบครัวของห้องเรียนเรานะคะ เพื่ออะไรอย่างหนึ่งนะคะก็คือเพื่อปลุกจิตสำนึกของนักเรียนแล้วล่ะค่ะในการมีความรับผิดชอบในแต่ละวันที่เขาช่วยพวกของทำนะคะอันที่สองเลยค่ะ ถ้าเกิดเราอยากจะส่งผลงานหรือส่งอะไรที่เข้าประกวดนะคะ สนับสนุนกับที่เขตพื้นที่จะสนับสนุนกระตุ้นส่งเสริมเราอะค่ะ เราก็สามารถที่จะรวบรวมสิ่งเหล่านี้แล้วส่งได้เลย เราไม่ต้องเริ่มใหม่ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เราทำอยู่แล้วนะคะ ถัดมาค่ะในโครงการนะคะ โครงการโรงเรียนคุณธรรมอะค่ะ ก็มีกิจกรรมที่เขียนไว้ก็คือกิจกรรมในเรื่องของการ ประกวดภาพยนตร์สั้นของช่วงชั้นนะคะ ก็เป็นระดับชั้นเป็นช่วงชั้น หรือหนึ่งภาคเรียนเนี่ยอาจจะมีการจัดกิจกรรมภาพยนตร์สั้นสักหนึ่งเรื่องที่สอดคล้องเกี่ยวกับคุณธรรม จริยธรรม หรือสอดคล้องเกี่ยวกับความรักชาติศาสตร์กษัตริย์อย่างเงี้ยค่ะ ทางโรงเรียนวัดมังคลามก็ได้จัดทำกิจกรรมแบบนี้ค่ะอยู่ไป สองเรื่องนะคะ ทีนี้ เมื่อทางเขตพื้นที่ขอความร่วมมือ อยากจะให้เราส่งกิจกรรมแบบนี้เราก็มี เขาเรียกว่าเรามีสิ่งที่เราทำอยู่แล้วอะค่ะ แล้วก็พัฒนาปรับปรุงนิดนึง แล้วก็สามารถที่จะส่งเข้าประกวดเป็นผลงานของเราได้ เป็นผลงานของโรงเรียนได้ อย่างเราก็สามารถที่จะสะท้อน แนวคิดการที่เราไปทำภาพยนตร์สั้นนะคะก็สามารถที่จะสะท้อนแนวคิดได้กับคนกลุ่มที่นักแสดงรวมไปถึงคนที่มารับฟัง ละครของเราได้ด้วยนะคะ แล้วก็โรงเรียนก็ยังเข้าร่วมกิจกรรมเกี่ยวกับโครงการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโครงการโรงเรียนศีลห้าโครงการพระโพธิสัตว์น้อยนะคะ อันนี้เป็นโครงการของเขา แต่ว่าเราเนี่ยเข้าไปร่วมทำกิจกรรมนะคะ การที่เราเข้าไปร่วมแบบทำกิจกรรมแบบนี้ถือว่าก็มันก็ได้ประโยชน์อย่างเยอะนะคะ เราไม่ต้องไปดำเนินโครงการอะไรเองเลยนะคะ เราแค่มีส่วนร่วมปลูกฝังตามกิจวัตร7กิจวัตรในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ยังสามารถที่จะสะท้อนแล้วก็ส่งผลยังไปยังโครงการอื่นๆ หรือกิจกรรมอื่นๆได้ เช่นสถานศึกษาสีขาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะสอดคล้องกับโครงการของพระโพธิสัตว์น้อยของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำได้นะคะ กิจกรรมถัดมานะคะ เป็นกิจกรรมส่งเสริมโครงงานคุณธรรม ก็คือโรงเรียนวัดมังคลารามได้จัดกิจกรรม3โฮมรูม โฮมรูมที่1นะคะ ก็คือโฮมรูมจิตศึกษา หรือว่าจิตศึกษาพัฒนาปัญญานะคะ ก็จะจัดกิจกรรมในช่วงตอนเช้า 10-15 นาทีค่ะ กิจกรรมเหล่านี้ก็จะแบ่งเป็นวันนะคะ ก็คือ 5 วัน วันจันทร์อาจจะสอนเกี่ยวกับมารยาทไทย ไหว้3ระดับ มีกระบวนการ มีขั้นนำขั้นกิจกรรม แล้วก็ขั้นจบ มีการใช้สื่ออุปกรณ์มากมายนะคะ อันนี้ถ้าคุณครูโรงเรียนท่านใดนะคะ สนใจเนี่ยสามารถขอ ทักมาขอตารางออกแบบกิจกรรมจิตปัญญาศึกษาได้นะคะ ในส่วนของวันอังคารก็จะเป็นกิจกรรมของเรื่องเล่านะคะ วันพุธมุ่งเสริมพัฒนาพลังทางสงบนะคะ พฤหัสการเรียนรู้ผ่านกระบวนการสร้างสรรค์สุขการเคลื่อนไหวค่ะ ในส่วนของกิจกรรมตอนที่2หรือว่าโฮมรูม2เป็นกิจกรรมผ่อนคลายนะคะ เรียกว่า Body Scan หรือว่าจัดกิจกรรมโดยครูผู้สอนในชั่วโมงที่4นะคะ ชั่วโมงที่1เนี่ยโดยคุณครูประจำชั้นนะคะ หรือว่าคุณครูที่สอนในคาบเรียนที่1ได้นะคะ ในชั่วโมงในตอนพักเที่ยงนะคะ หรือว่ากลางวันชั่วโมงที่4เนี่ยจะต้องเป็นครูผู้สอนในชั่วโมงที่4ในทุกระดับชั้นก่อนเข้าเรียน10นาทีนักเรียนก็จะทำ body scan นะคะ ก็คือจิตสงบฝึกจิตอาจจะเป็นการนั่งสมาธิหรือนอนสมาธิอย่างเงี้ยค่ะได้ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นกิจกรรมโฮมรูมที่3ก็คือก่อนกลับบ้านนะคะ นักเรียนก็จะพบปะกับคุณครูประจำชั้นสัก15นาทีก่อนกลับ มีการแลกเปลี่ยนกันวันนี้เกิดอะไรขึ้นได้พบปะและแก้ไขปัญหาในแต่ละวันเพื่อให้จบไปในแต่ละวันนั้นได้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นชุมชนที่มีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้นะคะ กิจกรรมนี้ก็จะเป็นคุณธรรมทุกวันพุธนะคะ ก็จะมีกิจกรรม ช่วง ท้ายของวันนะคะ ก็จะมีชุมชนเข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ให้ทุกระดับชั้นมีกิจกรรมการเรียนการสอนในชั่วโมงคุณธรรมทุกวันพุธของสัปดาห์ค่ะ สำหรับแนวทางการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนด้านคุณธรรมจริยธรรมในสถานศึกษาของโรงเรียนวัดมังคลารามนะคะ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ขอทิ้งท้ายด้วยกฎแห่งการเรียนรู้ของทอไดเนาะกฎข้อที่1ก็คือความพร้อม การเรียนรู้ต้องมาจากความพร้อมก่อน นักเรียนพร้อมหรือไม่นะคะ ที่จะเรียนรู้ไปกับเราทางด้านคุณธรรมจริยธรรม อันที่2ก็คือกฎแห่งการฝึกหัดนะคะ เราจะต้องทำกิจกรรมนั้นบ่อยๆ เน้นย้ำกับนักเรียนอยู่เรื่อยๆ เช่นคุณธรรมประจำห้องเรียนอย่างนี้ค่ะ การออม การเข้าแถวอย่างมีระเบียบวินัย การวางรองเท้าให้เป็นระเบียบ การส่งงานให้ครบ แบบนี้ค่ะเราต้องฝึกบ่อยๆ แล้วนักเรียนก็จะทำได้นะคะ อันที่ 3 ก็คือผลที่พึงพอใจนะคะ เมื่อบุคคลได้รับความพึงพอใจอยากที่จะเรียนรู้ต่อไป อันนี้ต้องมาจาก แรงบันดาลใจใช่ไหมคะเนี่ยการเข้าร่วมเช่นการเข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาค่ะ ถ้าเกิดว่าตรงกับวันหยุดจริงๆ ทางเรียนเราไม่ได้ดำเนินการกิจกรรมนั้นไปใช่ไหมคะ เราก็มีแรงเสริมให้เขา ถ้าเขาไปเข้าร่วมกิจกรรมกับผู้ปกครองส่งภาพมาผ่านกลุ่มไลน์เราก็จะมอบเกียรติบัตรของเขา เกียรติบัตรก็จะเป็นภายในของสถานศึกษาออกโดยผู้อำนวยการโรงเรียนของเรานะคะ เขาก็จะมีแรงผลักดันที่จะเข้าร่วมและก็ทำกิจกรรมนั้นนะคะ ลองดูนะคะ ขอบคุณค่ะ